ตั้งชื่อครับ
ครับชุดว่าไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับพร้อมหรือยังครับผู้ปกครองครับเรียนเชิญมาถ่ายรูปใกล้ๆเลยครับมาถ่ายรูปใกล้ๆเลยครับถ่ายรูปบุตรหลานของท่านก่อนทำการแสดงนะครับเรียนเชิญเลยครับเดินมาด้านหน้ามาถ่ายรูปก่อนครับมาถ่ายรูปก่อนเลยครับ นะครับจะเรียกใครไปถ่ายบอกเลยนะครับเดินไปด้านหน้าได้เลยนะนักเรียน อ่าเดินไปเลยลูกเดินไปเลยเดินไปเลยครับเร็ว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  เดินไปเดินไปเดินไปอ่า ถ่ายเลยลูกถ่ายเลยถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลย นะครับบอกเทคนิคสักหน่อยนะครับ มาข้างกลางๆนะครับกับมากลางๆของแผ่นแรกนะครับจะสวยครับแสงจะตกพอดีนะฮะน่าจะไม่มืดนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับใครอยากถ่ายอีกครับถ่ายได้เลยครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับผู้ปกครองนะครับเรียนเชิญนั่งลงนิดนึงนะครับนั่งลงนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนั่งลงนิดนึงนะครับเปลี่ยนจากโหมดถ่ายภาพนะครับเป็นโหมดวิดีโอได้เลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแสดงของ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามชื่อชุดไม่ได้ตั้งชื่อครับ
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลยกลัวเสี่ยง ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแรงนะน้องอย่าไปท้อนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาใจพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งแล้วพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอยากแซ่บแล้วโหเธอแลคโตบาซิลัส ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแรงนะน้องอย่าไปท้อนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาใจพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม บายเซไกนักลังสิต
You're listening to D J Bum Remix.
อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยกลัวเสี่ยง ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแรงนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องไหวถึงท้องเสียแล้วน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อยากแซ่บแล้วโหเธอแลคโตบาซิลัส ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแรงนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องไม่ถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับป
สุดยอด
สามค่ะ
โอ้ยมีท่าจบด้วยครับ
โอ้โห
มีท่าจบด้วย
เห็นไหมพอพอเริ่มชั้นโตขึ้นเขาจะมีพัฒนาการขึ้นเห็นไหมคะครูปอ
โอ้โห ครับผมอ่านักเรียนครับ ไปหน้ากระดานเลยครับโอ้โห
อ่านักเรียนขยับมาด้านหน้าเวทีเลยลูกนะคะมารับพวงมาลัยน้ำใจจากผู้ปกครองนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนที่ร่วมแสดงนะคะโอ้โห
นะครับยิ่งโตยิ่งเต้นเก่งนะครับ โอ้โหยิ่งท่าเนี่ยโอ้โหเดินไปพร้อมกันนี่สุดยอดมากเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าเขาจะ อ่า ค่ะเดินไปแล้วคงไม่กลับอะค่ะถ้าเป็นครูแอนนะคะ
ชอบ เดินไปไปปุ๊บผมนี่จะตกเวทีอยู่แล้ว
กลัวจะไหลลงเวทีใช่เลยค่ะครูปอ
ครับ
อ่าโอ้โหนะคะ
อ่า นี่นี่คนนี้คนนี้น้องนี่คนเก่งจริงครับ คนนี้เก่งจริง
ค่ะน้องนาเดียน้องนาเดีย
คนนี้เก่งจริงครับ
ค่ะคนนี้นี่ความสามารถรอบตัวทั้งด้านวิชาการด้านสุนทรียภาพนะคะค่ะ
ครับ เต้นก็เก่งเรียนก็ดีไม่รู้จะเก่งไปไหนครับ
ค่ะแต่นักเรียนทุกคนของเรานะคะมีความสามารถทุกๆด้านเลยนะคะเก่งกันในแต่ละด้านนะคะมีศักยภาพและโรงเรียนก็จะส่งเสริมนักเรียนให้เก่งในทุกๆด้านเลยค่ะคุณพ่อ
ครับผมอ่าเชิญถ่ายรูปกันเต็มที่เลยครับมานะครับ อยากจะให้ใครถ่ายนะครับ เรียกชื่อได้เลยนะครับ โบกมือทักกวักมือเรียกกันได้นะครับโอ้โหมีแบงค์ด้วยครับโอ้โห นะครับต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับวันนี้ซื้อพวงมาลัยให้กับบุตรหลานของเรานะครับซึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับเงินที่ได้จากการขายพวงมาลัยนะครับจะมอบให้กับวัดหนองบัวหนองกลับทั้งหมดเลยนะครับเรานะครับมีความสุขกับการได้นักเรียนได้เต้นแล้วนะครับเรายังมีความสุขกับการได้บุญด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอนะคะกราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้าพระมหาสุชาติธีระยาโนนะคะที่ให้โรงเรียนได้มีโอกาสมาจัดกิจกรรมร่วมกับทางวัดหนองบัวหนองกลับของเรานะคะซึ่งเป็นงานประจำปีของทางวัดหนองบัวหนองกลับนะคะครูแอนแอบหันมองไปทางด้านขายพวงมาลัย
ไหว ไหวไหวไหมลูกอ่ะ
ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะน่าปลาบปลื้มใจอย่างมากเลย
อ่ะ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 โอ้โหเอามือรับก็ได้ลูกเอามือรับก็ได้ครับโอ้โหคล้องคล้องคล้อง เออเอามือรับไว้ก่อนโอ้โหพวงมาลัยล้นคอมาแล้วครับคุณแอนครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่สามชุดที่สองนะครับ
ครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดินลงมาด้านนี้ได้ลูกครับมาเลยครับ
ครับเราจะเป็นฝ่ายชายนะครับป สามฝ่ายชายของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละคนวันนี้นะครับชั้น